พูดดิ
วันนี้เรามา
เปิดคลิปก่อน
ทำอะไร
ก็เปิดคลิปก่อนนะเดินเล่นเฉยๆเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เข้าสู่ช่องนายปรัชญา บุญชูวันนี้เรามาเดินเล่นแถวทะเลนะครับ
อะไร อ๋อปะการัง
ตรงอะไร
ว้า ปะการังกับปะการังนะ
มาจับไม่ไหวครับ
เนี่ยดูเปลือกหอยโคตรเยอะนะ
ตรงนี้เสียบเยอะมาก
มีไอ้นี่ด้วยเปลือกกุ้งเพียบเลย
ใช่ใช่ใช่
ในเปลือกกุ้ง ไม่เห็นครับ แต่เสียบอะเยอะมากเลย
โอ้แมงกะพรุนเต็มเลยครับพี่น้อง
เสียบอะเยอะมากเลยเสียบ
แมงกะพรุนโคตรเยอะตรงเนี้ย
นี่คือหอยเชอรี่ที่มันโตอยู่นะจ๊ะพี่น้องมีหอยเชอรี่นี่เราก็ขับมาแหละ
นะ เดินเหมือนกัน พวกงานคือเดินถึงตรงนี้
ก็เขาก็เดินกันแค่ถึงตรงนี้ก็จะมาดูว่ามีตัวอะไรไหม ไปดูแมงกะพรุนโคตรเยอะตรงเนี้ย
มันก็ไม่ได้ห่างจากบ้านแต่แมงกะพรุนโคตรเยอะเลย
โคตร
มุนกระแพง
แมงกะพรุน
รู้สึกว่าใกล้บ้านป้าอ้วนแล้วนะ
นะ มันก็ต้องใกล้เพราะว่าก็เรามาถึงแค่บ้านนี่ยายทุม
ใกล้บ้านป้าอ้วน แม่หนูรู้สึกว่ามันดูใกล้ๆอ่ะ
คุณจะมา ในบ้านยายทุม
โอ้โหมันดูไกลอยู่แล้ว
บ้านเยงเขาอ่ะถึงบ้านเยงเงาะแล้วอ่ะ
ในบ้านยายทุม ก็อยากซอยน่ะ
นี่อ่ะ
ถึงบ้านเยงเงาะแล้วอ่ะมันดูไกลๆละ
ดูท่อ
คุณจะมา
หนูไม่กล้าเดินเข้าไป
เนี่ย
อ๋ออันนี้น้ำตื้นน้ำตื้นน้ำไม่แรงด้วย
ใครวะ
นี่เนี่ยน่ะที่เขาปล่อยอ่ะ
เนี่ยตัวเยอะไป
เขาเปิดท่อเฉยๆเปิดก่อนได้เปรียบ
เปิดก่อนได้ไปอย่างนี้ค่ะ
เว้ยแมงกะพรุนขึ้นมาถึงนี่เลยอ่ะ
เอ้ย
อุ้ย
อย่างเยอะอ่ะอย่างเยอะแสดงว่าตอนคืนนี่ไง
เต็มเลย แม่ขึ้นมาถึงนู่นเลยอ่ะพี่ไม้นู่น
น้ำถึง
ถึงนี่
เฮ้ยมันมีช้างเหรอ
ก็ต้องมี ในน้ำมีปลา
เดิน
ในนามีข้าว
ในนามีงู
ก็จริงนะ
โอ้ยหนูเจ็บ
อย่ามึงตกน้ำเปียกกูจะขำอ่ะ
หนูจะตกแล้วหนูจะตกค่ะหนูจะตก ถ้าพี่ไม้ทำหนูตกนะ ไอวิดมันกลัวไงไม่เคยเห็นน้ำอย่างนี้
น้ำเย็นเลย
กินนี่น้ำเย็นกำลังหิวน้ำเนี่ย
โอ้ อยากตก
ตกใจเหี้ย
มันตก
ก็เดินไปสิ
อ๋อนี่แกล้งหมานะฮะเนี่ย
ตรงนั้นลึกมากเลย
มึงดูไอโควิดเดินยังไม่เป็นเหี้ยเลย
ไม่ถ้าตรงเนี้ย
มึงก็ดูมึงเห็นพื้นมั้ยน่ะ
น่าจะลึกเนี่ยตรงเนี้ยลึก แต่น้ำแม่งแรง
ว่ายน้ำเลย ไอ้นายกระโดดลงไหม
ไว้นะ
แรง
กระโดดว่ายเข้าท่อ
ถ้าน้ำแรงมีโอกาสอะถ้าเด็กลงไปมีโอกาสติดท่อนะ
ไม่มีใครเล่นหรอกเหม็นนี่ กลับเถอะ
เดี๋ยวก็จริง นี่เขาปล่อยน้ำจากนี่นี่หว่าจากคลองเขาพูดอะไรกัน
ก็เหี้ยแล้ว
สรุปอ่ะอันเนี้ยคือ อันเนี้ยสรุปที่ปลามันตายได้เพราะอันนี้ใช่ปะ
โอ้ยมาเร็ว
ไม่ใช่
โอ้ย
อันนี้ไม่เกี่ยวกัน
โอ้ยกินข้าวเร็วเพราะว่าผักตบชบามันลอยมาจากฝั่งนู้น
อ๋ออัน กินข้าวแล้ว ผักตกชบาด้วย ผักตกชบา
หักเหี้ยหักโต๊ะโอ๊ย เหี้ยแมงกะพรุนลื่น
ผักตบชวา
ผักตก
หักตบชบาไม่ใช่เมื่อกี้
พี่มา
เขาพูดอะไรของเขา
เขาเปิดมา
ดูเลย เรือแม่งมาโคตรใกล้อ่ะ
เออ
เรือลากปลา
พี่มาเขาเปิดจากฝั่งนู้นเหรอ
เออเขาเปิดจากทางนู่น
ทางนู้นที่จริงมันมีเกาะไหม
มี ขี่เรือไปก็เจอ
แต่ต้องไกลหน่อยเหรอ
ไกลเลย ไม่งั้นเราจะมองไม่เห็นอ่ะ
ถ้าขี่ไปถึงพระอาทิตย์อะ มีไหม
มึงก็ต้องขึ้นนอกโลกสิไอ้เหี้ย
พระอาทิตย์อยู่ไหนตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยขี่เรือขึ้นมาอาทิตย์
พี่มาตอนนี้พระอาทิตย์
เอาอะไรคิดวะเนี่ย
พี่มาตอนนี้พระอาทิตย์อยู่ตรงไหน
เฮ้ย เราเจอไอ้นี่ฟอสซิลในตำนาน ฟอสซิลเมกาโลดอน เนี่ย ลูกเมกาโลดอนน่ะ
ลูกเมกาโลดอนนะครับ
<laughs> เหลือแค่นี้ แม่งมีแต่แมงกะพรุนทั้งนั้นเลยไม่อยากลงน้ำเลยคัน มีแต่แมงกะพรุนไฟ กับเปลือกหอย
เอาแมงกะพรุนเนี่ยหนูสงสัยอามากเลยไอ้อามบอกว่ามะพร้าวอ่ะสามารถทำเป็นข้าวเหนียวได้
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออ
อาราบออาราบอลื่นลื่น
มึงพูดเรื่องอะไรว่ามะพร้าวทำเป็นข้าวเหนียวมันทำไม่ได้
แต่มันทำวุ้นได้
เออวุ้นมะพร้าว
เออแล้วมันบอกว่า
วุ้นมะพร้าวใส่ลูกมะพร้าวแล้วใส่สีมะพร้าว
หนูจะบอกอะไรรู้ป่ะไอ้ อามมันพูดเปลี่ยนที่สุดเลย
วุ้นมะพร้าวใส่ลูกมะพร้าวใส่สีมะพร้าว
แต่ไอ้อามมันมะพร้าว
ใส่วุ้นมะพร้าวใส่ลูกมะพร้าวใส่สีมะพร้าว
เขาใส่วุ้นมะพร้าวใส่ลูกมะพร้าวใส่สีมะพร้าว
ใส่วุ้นมะพร้าวใส่ลูกมะพร้าวใส่สีมะพร้าว
ใส่วุ้นมะพร้าว
มะพร้าว
เนี่ยเดินแป๊บเดียวจะถึงบ้านไอ้อาร์มแล้วเนี่ย
เออ
มันเดินโคตรไกลอ่ะ
ตั้งนานไกลจะตาย
นานตรงไหนวะ
เกาะแต่ไปถึงเกาะแมวอ่ะ นานจังวะ
ไอ้เหี้ย เอ้ยขี่มันอ่ะ
อี
เฮ้ย ไม่จริงแค่
ไอ้พี่กิน
โอ้ย ไอ้พี่กินข้าวแล้ว
ไอ้สัตว์ชัดเจน
ที่ก้อนใหญ่ด้วย
ขี้หมาหรือขี้คนเนี่ย
โค่นลอยจากทะเลก็ต้องโค่น
ดูได้ง่าย
นี่หมามันกินขี้ อ่ะ
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
เออหมากินขี้
แล้วไมมันสีส้มจางๆ
มันลอยมาง่ายซีมันเลยโต
เลย
นี่มันเลยสิ
แกล้งไม้
ไม่โอ้
มันก็ไม้
แล้วไม่พอไอ้วิดมันเอา
ทำไมมันกินไอ้เนื้อเยอะ
หนูเห็นอะตอนไอ้วิดมันเอาฟันกัดอะแล้วไมมันยืดขึ้นมา
มันนิ่ม
แล้ว
ไม้มันเปียกอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้โห
ไอเวน มันก็เชื่อกันได้เนาะ
เออ
ขี้มันคงไม่อยู่ถึงนี่หรอกปลามันแดกก่อนนี่อย่าลืมนี่
ปลาเดือดว่าปลาก็ตาย
ก็ขี้มา
ปลาแดกขี้และคนเนี่ยเอาปลามาแดกต่อ
ใจ
เฮ้ยตอนเดินละมาเราเห็นหัวกั้งแล้ววะ
นะ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
เนี่ย มันเพิ่งมา
ใช่ใช่ใช่
หนูไม่เห็นนะ
เพื่อตอนเดินมาไม่มีนะ กูเห็นแต่สาก
เออ
<laughs> โคตรเหมือน อุ้ยเหยียบแมงกะพรุนแล้วก็เหยียบขี้ โคตรเหมือนเลยเวลาเหยียบ เอ้ยตอนแรกปูมันอยู่ท่านี้ปะวะตอนเราเดินมา
ไม่ทีแรกปูมันอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำตรงเนี้ย
ไม่มันอยู่
ทีแรกอะ
ตัวหนูบอก
เนี่ยเปลือกกุ้ง ชิว
อะโปโตโว
เหมือนฝนจะตกเลยว่ะ
ยังไงมันก็ไม่ตกก่อนถ้าไม่ใช้ของสายฟ้า
สภาพอากาศมันฝนจะตกเลยเฮีย
ที่มาต้องตามหาหอไฟฟ้าที่
ดาพีราพ้นอันไหนที่เป็นอันบาง
เนี่ยประดับ ฟ้า
อันนี้ไม่ใช่ปลาดัก
มันกด
เนี่ยปรากฏว่าเป็นนก สาหร่ายวากาเมะ
อยากกินสาหร่ายพวงองุ่น
พี่ไม้ พี่ไม้
นะ
จากที่ขันติอันจอจอ
ดู
ไหนแนว
เอาไว้
เนี่ยพี่ไม้
อันเนี้ย มันต้องมีคนหั่นแหละ
เออ ตรงขนาดนี้
คนบนเรือมั้ง
ไม่หันก็ตัดอ่ะ
ทัน
เนี่ยมีมะนาวแสดงว่าไอ้นี่ทำปลาหนึ่งมะนาว
ใช่ใช่ใช่ มีหอย
ดาพีราพ้น
เนี่ย แมงกะพรุนเนี่ยไม่มีพิษ เออตัวเนี้ยเอาไปแช่กินได้
พี่ไม้จำอันนี้ เนี่ยหนูดูในแอป TikTok ใช่ไหมเนี่ยมันทำหน้าในโทรศัพท์มันเป็นหน้าเงี้ย แล้วพอมันทำจริงโอ้ โดนคนตบเลย เนี่ยพี่ไม้
ทำไหม ไอ้วินลงน้ำอีกแล้ว
โอ้โหกลัวขึ้นไปดิเหมือนไอ้อาร์มเลยนะ
หมามือยังลงไปได้ลึกคอเลยตอนนั้นกูผ่าน
ไอ้วินเกือบจมน้ำตาย ลอยคอ
แล้วมันก็มาเกาะเลย ไอ้มัน
ไอ้อะไรนะ
บอก
เนี่ยแล้วแม่งมาเกาะหนูไอ้เหี้ยหนูเกือบจมน้ำ
เนี่ยปลาอะไรวะเนี่ย
ไปหยุดครับ
ปลากระโห ปลากระเฮ
<laughs> ไก่ทะเล
ปลาบูทอง
แก๊งไก่ทะเลซิ่ง
เออเดี๋ยวเราจับไก่ไปต้มตัวนึงอร่อยเลย
แต่ทะเลซิ่งบ้านอามนี่ เอออามขอตัวนึงนี่
เอออร่อยเลยอ่ะ
เออให้พี่ไม้ทำกับข้าวขอจะเจ็ดดีอ่ะขออะไรกู
เออ ขอตะเจ็ดแม่ก็หาจับหักคอเลยตอนเนี้ย
เออ แล้วบอกตาเจ็ดว่าตัวอะไรไม่รู้ใครไม่รู้จับมันหักคอ
เออ
บอกไอ้อาร์มทำครับ
ไออาร์มทำเลยอาร์มเอามาให้กิน
ใช่ครับ
เลย เฮ้ยเจ้าของไก่อยู่ยายลินยายลินชิงช้อย
อะไรฮะ
ยายลินชิงช้อย
วัยรุ่นเม
ยายลินยายลินชิงช้อย
โอ้ย มาตรงกับเราจริงนะพี่ไม้พอเรากลับ
ถึงบ้านพอดี
ก็มาพอเราไม่มาก็กลับ
ทำแต่ กันบางไหม ไม่ได้ อย่างไรร่างกาย